สวัสดีครับ วันนี้เราเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นผักบุ้งนะครับ ที่ตรงด้านท้ายเขานะครับ ที่แก่ๆเนาะ เราตัดออกแล้วก็มาชำนะครับ ถ้ามีพื้นที่มีดินนะครับ เราก็ชำไว้นะครับ นี่ครับ นี่เป็นผักบุ้งแก้วนะครับ อันนี้ผมแช่น้ำไว้ อันนี้เขาจะงอกขึ้นมา มาชำพร้อมกันเลย แล้วก็มีผักบุ้งจีนนะครับ ที่วันนี้ทำกับข้าวนะ เราก็ตัดรากเขานะ แล้วก็เอามาชำไว้นะครับ มาชำไว้นะครับ มีพื้นที่ มีดิน มีกระถางต้นไม้นะครับ เราก็ชำไว้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะเกิดเป็นต้นใหม่ให้เราได้ทานกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ นี่เลย ผักบุ้ง อันนี้ผักบุ้งแก้ว นั่นผักบุ้งจีนนะครับ บุ้งจีนสองกำนะ ที่เราผัดเมื่อเช้านะครับ เราก็ตัดรากแล้วก็เอามาชำไว้นะ ดูมาลุ้นกันนะครับ ว่าเขาจะเกิดขึ้นใหม่ให้เราได้ทานได้กินหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ